ขอทดสอบความแข็งแกร่งสักหน่อยกับเกมที่ชื่อว่า ไก่เบอร์หนึ่งซึ่งเกมนี้นะครับจะต้องนั่งทับลูกโป่งให้แตกให้มากที่สุด แต่จะมาชุดหล่อๆแบบนี้ไม่ได้ครับ ไม่งั้นก็จะไม่ใช่เกมไก่เบอร์หนึ่งดังนั้นทีมงานเอาอุปกรณ์มาเลย 1 2 3หมดแล้ว10 วินาทีเท่านั้นคือเวลาที่ผมใช้ไป ผมใช้ลูกละวินาทีนี้ทำคนเดียวนะเนี่ยถ้ามีคนช่วยเร็วกว่านี้เยอะ
นะครับ ครับ
พร้อมค่ะ
30 วินาทีทำให้ได้เยอะที่สุดนะ เริ่ม พอแล้วหยุดแล้ว
มันมากค่ะ
ลูกโป่งหมด
สุดยอดลูกโป่งหมดเลยอ่ะ
โห ลักษณะเหมือนเป็นเกมแรกที่คุณมีความสุขที่สุด
มันมากอะทำยังไงดีอะ
สุดยอดคุณเก่งมากก็หมด
ลูกโป่งไม่พอ
แล้วแม้กระทั่งว่าไม่มีลูกโป่งคุณก็เอากระแทกอย่าง
ไวจริง
มันหมดเวลาแล้วเหรอคะ
สนุกสนาน หมดแล้ว
มันสนุกจนหนูไม่รู้เลยอะ